เรื่องของกรรมและการเกิดใหม่ พระพุทธศาสนานั้นยอมรับว่าเมื่อทำกรรม ย่อมได้รับผลของกรรม และในเรื่องการเกิดใหม่จะเกิดดีหรือไม่ดีนั้น อยู่ที่กรรมที่ตนทำไว้ เมื่อมนุษย์ประกอบด้วยเบญจขันธ์หรือขันธ์ห้า หรือประกอบด้วยรูปกับนาม ส่วนใดในขันธ์ทั้งห้านั้น ที่นำพาให้มนุษย์เกิด ตอบง่ายๆได้ว่าส่วนที่เป็นจิตหรือวิญญาณนั่นแหละเกิดใหม่ เพราะถ้าวิญญาณไม่ก้าวลงสู่ครรภ์มารดา นามรูปจะเกิดขึ้นไม่ได้ ดังนั้นวิญญาณที่ดับในชาติก่อนเรียกว่าจุติวิญญาณ ส่วนวิญญาณที่เกิดขึ้นมาใหม่เรียกว่าปฏิสนธิวิญญาณ แต่จุติวิญญาณกับปฏิสนธิวิญญาณเป็นวิญญาณคนละดวง เมื่อจุติวิญญาณจะดับลง จึงส่งผลบุญหรือบาปออกไป อันเป็นปัจจัยให้เกิดปฏิสนธิในชาติใหม่หรือภพใหม่ ว่าตามความเป็นจริงแล้ว จุติวิญญาณในอดีตไม่ได้ข้ามมาเกิดในชาติปัจจุบันโดยตรง เพราะจุติวิญญาณเก่าได้ดับไปแล้ว แต่ส่งพลังให้ปฏิสนธิวิญญาณอีกต่อหนึ่ง ทั้งบุญและบาปที่จุติวิญญาณส่งมาให้เกิดนั้น เป็นพลังให้เกิดปฏิสนธิวิญญาณขึ้น ปฏิสนธิวิญญาณจึงเป็นผู้รับมรดกจากจุติวิญญาณ เพราะผลกรรมนั้นเองส่งผลให้ไปเกิดหรือเป็นปฏิสนธิวิญญาณใหม่ การเกิดใหม่นั้นจะเห็นได้ว่ามีกรรมอย่างหนึ่งหล่อเลี้ยงอยู่ คือชนกกรรม หมายถึงกรรมแต่งให้เกิด เมื่อมีพลังที่เรียกว่าผลบุญและผลบาปอุปถัมภ์อยู่แล้ว ชีวิตย่อมเกิดอีกต่อไป เพราะกรรมตัวนี้เองมีส่วนให้กำเนิดปฏิสนธิวิญญาณ หรือปฏิสนธิจิต เมื่อว่าโดยธรรมชาติแล้ว จุติจิตที่เพิ่งดับไปในชาติก่อน กับปฏิสนธิจิตที่ถือกำเนิดในชาติใหม่ มีธรรมชาติเป็นภวังคจิต เนื่องจากมีลักษณะอยู่เฉยๆ ไม่ยอมมารับอารมณ์ทางวิถีใดๆ เพราะจิตจะเรียกชื่ออย่างไร ย่อมมีกระแสเดียวที่เรียกว่าจุติจิต ภวังคจิตและปฏิสนธิจิตก็เรียกตามกิจหรือหน้าที่ของจิตเท่านั้น เหมือนเราที่เป็นมนุษย์ อาจจะเรียกว่าพ่อ แม่ ครู อาจารย์ก็ได้ เมื่อจิตดวงแรกปฏิสนธิอยู่ในครรภ์มารดา และคลอดออกจากครรภ์มารดา ภวังคจิตยังทำหน้าที่ของตนต่อไป โดยไม่ออกมารับรู้อารมณ์ใดๆ เหมือนมนุษย์ที่หลับสนิทโดยไม่ฝัน หรือกำลังเข้านิโรธสมาบัติ เมื่อใดภวังคจิตนั้นถูกอารมณ์มากระทบก็จะไหวตัวออกมารับรู้อารมณ์ทางวิถีทวารทั้งหก จิตที่รับรู้อารมณ์ทางวิถีนี้เรียกว่า วิถีจิต จึงรู้สึกตัวขึ้นและรับรู้และกระทำทุกอย่างในวิถีจิต ที่ผลกรรมได้สั่งสมไว้ในภวังคจิตนั้น ความทรงจำในอดีตและบุคลิกภาพของแต่ละบุคคลจะสั่งสมไว้ในภวังคจิตเช่นกัน ภวังคจิตนี้แหละที่จุติจากภพหรือชาติหนึ่ง ไปปฏิสนธิในอีกภพหนึ่ง ภวังคจิตดังกล่าวยังไม่เรียกว่าอัตตา เพราะยังเกิดดับเกิดดับอยู่ทุกขณะ ดังนั้นจิตจึงเวียนว่ายตายเกิดอยู่เช่นนี้จนกว่าจะสิ้นกิเลส เมื่อกิเลสดับกรรมก็ดับไปด้วย แต่เมื่อกรรมใดที่ทำด้วยอโลภะ อโทสะ อโมหะ เป็นต้นเหตุ ย่อมเป็นกรรมที่เป็นกุศลไม่มีโทษ มีสุขเป็นผล กรรมเช่นนั้นย่อมเป็นไปเพื่อความดับกรรม จะไม่เป็นไปเพื่อเกิดกรรมอีกต่อไป เมื่อกรรมดับ การเกิดใหม่เพราะพลังของชนกกรรมก็ไม่มี จึงสิ้นสุดในการจะเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏหรือความดับแห่งภพ จึงปรากฏนั่นคือนิพพาน